Good morning สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนนี้มีใครได้รอช้อนรอช้อน เก็บกำไรบ้างนะคะตอนนี้กราฟก็ขึ้นมา1,5001,600 1,700รอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็เทลงมาใหม่ แล้วก็ขึ้นมาตอนนี้ก็1,300จุดแล้วนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะว่ากราฟลงมาขนาดนี้ เราจะเล่น sell ต่อข้างล่างนี่ถือว่าเป็นการ sell ก้นเหวนะ <laughs> นะคะ ก็ต้องตั้งรับเนาะก็เหมือนกับการเล่นหุ้นนะเล่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อะค่ะนะคะ สินค้าหรือว่าสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็ราคาดีๆอะเป็นสินทรัพย์ที่ มี มีผลประกอบการดีอะค่ะการย่อของสินทรัพย์นั้นอะเป็นโอกาสที่ดีของคนที่ เข้ามาเก็งกำไร นะก็ต้องเข้ามาช้อนซื้อใช่ไหมคะเช่นเดียวกันกับทองคำเนี่ยค่ะนะทองคำมันเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเนาะแล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่ทั่วโลกก็ให้ความสำคัญนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ย่อลงมาไม่มีหรอกค่ะที่จะไม่ซื้อใช่ไหมคะก็ต้องช้อนซื้อช้อนซื้อแต่ทีเนี้ยเขาจะย่อไปถึงไหนก็ขึ้นอยู่กับการสวิงการเหวี่ยงจริงๆทองคำจะขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะยิ่งยุคปัจจุบันเนี้ยนะคะมันก็ มีมูลค่านะคะมีราคาที่สุดนะในทุกๆประเทศให้การยอมรับนะทั่วโลกให้การยอมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำจะไม่มีวันลงไปเหลือบาทละ8,000หรือบาทละ400แน่นอนมีแต่จะสูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมคะแต่ที่กราฟมันแกว่งอยู่ตรงเนี้ยก็คือเพราะว่าการ staking ของเขาอะเขา staking กับ USDT เอ้ย USD นะคะก็คือเงินดอลลาร์เงินดอลลาร์มันแกว่งไกวของมันไปเรื่อยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแข็งค่าอ่อนค่าอะไรเงี้ย ก็ทำให้ทองคำกราฟทองคำกับเงินดอลลาร์ที่มัน staking กันเนี่ยมันมีโครงสร้างที่แกว่งแบบนี้นะ แต่จะให้มันลงทะลุปุป่วงเลยเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ซึ่งการย่อมาครั้งนี้นะคะสำหรับคนที่อยากถือยาวเออสำหรับคนที่อยากถือยาวก็ดู margin ตัวเองเนาะให้ดีบริหาร margin ให้ดีนะคะไม่จำเป็นต้องใส่ล็อตใหญ่ด้วยนะก็ อาจจะขึ้นนะคะอาจจะขึ้นถ้าตั้งลำได้เนาะถ้าตั้งลำได้ตั้งลำแบบไหน ก็ต้องรอดูอย่างตรงเนี้ยเขาลงมาโดยการเป็น semi ใช่ไหมคะ symmetrical triangle เนาะเขาเป็น semi เลือกข้างล่างนะคะก็ลงมาถึง100%แล้วแหละจบละ อะ โครงสร้างเนี้ยจบละทีเนี้ยลองมาดูว่าโครงสร้างต่อไปคืออะไรเท่าที่โค้ชเห็นก็คือว่า เขาเหมือนจะทำ double bottom เนาะ W อะค่ะนะคะเหมือนจะทำ double bottom แต่มันจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเขาเบรกขึ้นมา อ่าเขาเบรกขึ้นมาก็คือเบรกสามสิบ สามสิบสองขึ้นมาแล้ว retest ลงไปแถวแถวยี่หกยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นต่อแสดงว่าตรงนี้จะเป็น double bottom แล้วนะคะพอเป็น double bottom แล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปได้เหมือนอันเนี้ยนะ อันนี้เป็น M ไง double top top เปี้ยงเบรกเปี้ยงมาข้างล่างก็ลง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 ใช่ไหมคะ เป็น top อันนี้เป็นตัว M แต่เนี้ยจะทำเป็น W หรือเปล่า W ต้องเบรกนะคะ เขาต้องเบรก30 31 32ขึ้นมา เบรกขึ้นมา เบรกขึ้นมาแล้วก็retest กลับไปก็อยู่แถวแถว26 27อะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นต่อเนี่ยโอเคนะคะ ตรงนี้ก็เป็น double bottom เลยนะคะ พอเป็น double bottom แสดงว่าเขาเปลี่ยนทิศทางละเขาจะกำลังอยากจะเปลี่ยนทิศทางแล้วนะคะ ว่าเขาจะไม่ลงต่อแล้ว เขาจะขึ้นแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับโค้ดคือ follow buy แหละเนี่ยที่ BC เนี่ย BZ เนี่ยก็คือ buy zone นะคะ buy zone เส้น trend line ต่างๆ ที่ตั้งก็คือว่าให้กราฟอะเบรกขึ้นมานะคะเบรกขึ้นมาตามเส้นที่ว่า retest กลับไปก็ขึ้นยาวนะคะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ วันนี้โครงสร้างง่ายมากเลย <coughs> ไม่ได้ต้องพิจารณาอะไรเยอะ ก็รอแค่เขา breakout breakout ปุ๊บก็ขึ้นได้เลยนะคะ ส่วน time frame ใหญ่ ก็อย่างที่บอกนะคะ เขาเป็นโครงสร้างที่ถามว่าเขาเป็น semi ได้ไหม เป็นได้นะ เป็น semi ก็ได้ แต่เขาต้องเบรกชัดเจนนะคะต้องเบรกชัดเจนว่า เออฉันเป็น semi นะ แล้วฉันจะลงข้างล่าง ทีนี้ลงลึกเลย เออ ก็ต้อง break trend line นี้ลง break trend line นี้ให้ได้ด้วย break ลงมาเลย retest กลับไปก็ลงลงฉ่ำเลย ลงล่างเลยนะคะ แบบนั้น time frame ใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะคะ ก็แค่มาเทแล้วก็เป็น E นะคะ เป็นcontracting หรือ descending นะคะ ก็บินขึ้นไปเลยนี่ถ้าเขาเป็น descending นะคะ ตรงนี้คือ E ที่เรามองว่าเขามาย่อสุดท้ายแล้วถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็นู่นเลย ไปไกลเลย <laughs> นะคะ แต่ก็อาจจะมีแบบว่ามาเจอ high เก่าตรงนี้แล้วก็อาจจะเบรกย่อบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเขาขึ้นไปแล้วเขาเบรกข้างบนนี่คือจบเลยนะคะ เขาไปไกลนะคะ แต่ถ้าเขาจะเป็น semi นะคะ เส้นขาว เขาจะเป็น symmetrical triangle ก็ขึ้นไปไม่เท่าไหร่หรอกลงมาก็ต้องเบรกอะค่ะ ต้องเบรกเบรกเบรกทุกราคาตรงนี้ เบรกให้หมด นะ retest กลับไปก็ลงเลย ลงลึกเลย อย่างนี้นะคะ เงื่อนไขของกราฟมันเป็นเช่นนี้โค้ชก็เลยให้เก็บสั้นนะ300 500 จุดเก็บเข้ากระเป๋าไปก่อน เนาะแต่จงให้กราฟมันชัดเจนก่อนนะคะพอกราฟชัดเจนปุ๊บเราจะสามารถสร้างกำไรระยะไกลได้แบบโอ้ไกลโขเลยนะ ไปถึงนู่นอ่ะเกือบ4,000อ่ะ เนาะอันนี้คือการวิเคราะห์จากโครงสร้างของกราฟนะคะ เพราะฉะนั้น สำหรับโค้ชนะคะ กราฟย่อมาก็ follow buy ยิ่งถ้าเกิดว่า break ยี่30 32อะไรเงี้ยก็จะ follow buy ขึ้นไปนั่นเองค่ะนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แชร์ความเข้าใจนะคะ แชร์ไอเดียการ เข้าออเดอร์ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ